เคยทานขนมกล้วยกันไหมคะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมกล้วยของร้านงามแสงรุ้งนะคะ ร้านงามแสงรุ้งนะคะ ก็จะขึ้นชื่อเรื่องกายศาสตร์นะคะ เพราะว่าเขาเคยออกรายการอร่อยช่อง 5 แล้วก็ข้าวต้มมัดขนมไทย ขนมตาลต่างๆ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมกล้วยค่ะ นี่ค่ะ ขนมกล้วยแบบโบราณ ขนมกล้วยแบบพับ นี่นะคะ ถ้าใครมีความทรงจำวัยเด็กนะ นึกถึงขนมกล้วยสมัยก่อนที่ทำแล้วก็พับแบบนี้แล้วก็นึ่งนะคะ ลองค่ะ ต้องลองค่ะ เพราะว่าขนมวัฒนธรรมแบบนี้หาทานยาก แต่ว่าทีเด็ดของร้านงามแสงรุ้งอ่ะเขาจะไม่เหมือนที่อื่นก็คือว่า นี่นะคะ ดูเนื้อแป้งเขาจะใส แล้วก็เนื้อสัมผัสของกล้วยเขาจะไม่ขุ่น แล้วเขาใช้มะพร้าวอ่อนค่ะ มะพร้าวอ่อนไม่ใช่มะพร้าวอ่อนธรรมดานะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมอ่อนค่ะ ด้วยสูตรพิเศษจากแป้ง 3 ชนิดด้วยกันนะคะ แป้ง 3 ชนิดมีอะไรบ้าง อันนี้คือเราจำได้ว่ามันจะมีแป้งอย่างหนึ่งอ่ะ มีแป้งสลิ่มอย่างหนึ่งแหละ อีก2ชนิดเนี่ยต้องไปถามเจ้าของสูตรเอง มันช่วยอะไรคะ มันช่วยทำให้เนื้อสัมผัสของขนมกล้วยเนี่ยเนียน เนียนนุ่ม เด้ง ดึง แล้วก็ไม่เหมือนใคร ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ นี่ค่ะ ชิ้นหนึ่ง เท่าฝ่ามือแม่ค้าเลยนะคะ ทายสิคะ ทายไม่ถูกหรอกค่ะ 5 บาทเท่านั้นค่ะ 5 บาทเท่านั้นเองค่ะ อุดหนุนกันได้นะคะ ขนมวัฒนธรรม ขนมไทยๆโบราณ พิถีพิถันทุกขั้นตอนในการทำเนี่ย หายากแล้วนะคะ ขนมกล้วยงามแสงรุ้งค่ะ ด้วยแป้งสูตรพิเศษ 3 แป้งด้วยกัน ทำให้เนื้อขนมกล้วยเนี่ย ใส นุ่ม เด้ง แล้วที่สำคัญค่ะ หอมมันไม่เหมือนใครค่ะ